สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ การงานการเงินความรักของแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของอเมนโฮเทฟค่ะ สื่อพลังว่าในต้นเดือนนี้นะคะ งานของคุณเนี่ยจะเร่ง speed ได้ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ก็ยังเป็นอะไรที่ต้องไปแบบเรื่อยๆนะคะ จนเข้ากลางเดือนไปแล้วก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นนะคะ คุณควรที่จะบังคับตนเองให้ทำงานอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะคะ แล้วก็จงเชื่อในเซนส์แล้วก็ลางสังหรณ์ของคุณนะคะ ว่ามั่นใจทำตามแผนการไปโดยที่ไม่ต้องฟังเสียงผู้อื่นนะคะ ในส่วนของการเงินแล้วเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหายุ่งยากใจมีเรื่องให้เสียเงินให้กับภาษีสังคมค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานบวชงานศพงานแต่งก็แล้วแต่นะคะ ก็ไม่ควรให้ใครยืมเงินหรือค้ำประกันใครนะคะ ในเดือนนี้ก็จะทำให้สื่อมิตรภาพเสียหายได้ง่ายนะคะ ในส่วนของความรักแล้วเนี่ยนะคะ คนโสดค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นใจหรือสุขใจค่ะ ได้พบเพื่อนใหม่ที่พอใจกันแบบลึกๆนะคะ ส่วนคนมีคู่แล้วเนี่ยครอบครัวสุขสันต์ค่ะ มีการให้เวลากันมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสได้เดินทางไปพักผ่อนต่างถิ่นต่างที่ด้วยกัน ก็นับว่าเป็นเรื่องดีของชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในเดือนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ